สวัสดีครับ สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆ นี้กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดผสมเทียม ออกให้บริการแก่เครือข่ายนักพัฒนาในพื้นที่จังหวัดยะลาดังนี้ 1. ผสมเทียมโค นายดาเละอาแด บ้านเลขที่ 122 หมู่ที่ 6 บ้านบูกาลูวัส ตำบลกาตอง อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ด้วยน้ำเชื้อโคพันธุ์อเมริกันบราหมันแดง 2. ผสมเทียมโค นายนิรันดร์ ปาวานา บ้านเลขที่ 73 หมู่ที่ 1 บ้านละแอ ตำบลละแอ อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ด้วยน้ำเชื้อโคพันธุ์อเมริกันบราหมันแดง จำนวนหนึ่งตัว ทั้งนี้ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้เครือข่ายนักพัฒนาให้ความรู้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานของหน่วย ณ พื้นที่ตำบลกาตอง และตำบลละแอ อำเภอยะหา จังหวัดยะลา และนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ